เฮ้ยสวัสดีนะครับเผมก็ได้สั่งของมาจาก ลาซาด้า นะครับ แกกะ นี่มันแน่นชิบหายวะ โอเคครับอ๋อแน่นหนาโอเคดี โอเคพอแล้วนะมันก็จะงัดมันออกมาเฮ้ย มันแถมอะไรให้เราเนี่ยที่มันคืออะไรที่ใส่ อะไรวะเนี่ย อ๋อรู้แล้วที่วางโทรศัพท์แบบนี้เอาไว้ตั้งโทรศัพท์ นี่เอาไว้ตั้งโทรศัพท์แบบนี้นะ แบบนี้นี่คือปรับเป็นกี่ระดับ โอเค มันออกมามันชิมแหละมันออกมาจริงแล้วมันก็คือขาตั้งโทรศัพท์เอง ห่อมันดี มีความ ผมอยากจะขึ้นอยู่บนนี้เหลือเกินอ่ะ เอาเชี่ย เฮ้ยสวัสดีครับ นี่ยังแจม ต้องทดสอบ 1 2 3 1 2 3ก็ เราก็ล็อกไว้ถ้าเราดึงเสือเราก็ล็อกไว้ล็อกไว้ โหแน่นนะเนี่ยสามารถขึ้นอยู่บนนี้ได้แล้วเนี่ย โอเค ถือว่าโอเคนะครับ โอเค โอเคแปลว่าตกลง และตรงนี้ล่ะคืออะไร ไม่รู้ ไหน ขอลองประกอบดูสิ อ๋อมันก็กล้วยดึงขึ้นมาใช่ไหม ขอนั่งสบายๆหน่อยเถอะ กล้องมันจะโฟกัส โอเค สวัสดีผมก็อยู่ในเฮ้ยนี่ มีหลอดน้ำเลยนะเอาไปวัดระดับน้ำนี่คือเราเอียงนิดหน่อยโอเค ดีมากมีโทรศัพท์มีเครื่องเดียว อ๋อมันสามารถปรับได้ จะอดทนไหมเนี่ย กูสั่งมาในราคาแค่45 บาทปกติมัน60มันลดมาจาก200ก็เหลือ โอ้โห ไม่ใส่โทรศัพท์ไม่ได้ นี่มันคืออะไรอ่ะ คืออะไร อ๋อ นี่ก็คือเอาไว้ยืดหดยืดหดได้อีกขั้นนะ ฉันรู้แล้ว แล้วอันนี้ล่ะนี่กูคิดว่าน่าจะเป็นอีกขั้นหนึ่ง คิดว่า มันต้องใช่ มันไม่ใช่แบบมันเป็นตัวหมุนว่ะ เอาไว้ปรับ ระดับองศาและการหมุนนี่คือองศาในการหมุนนี่คือองศานี้โอเค แค่นี้นะครับ สมบูรณ์ดี ขอบคุณครับ โอเคบ๊ายบาย